สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Active Passive Voice กันบ้างแล้วนะคะ จะอยู่ในหน้า สองร้อยเก้า นะคะ ในส่วนของ Active Passive Voice เนี่ยภาษาอังกฤษเรียก voice ว่าการกนะคะ เป็นการกำหนดให้กริยาเปลี่ยนรูปไปตามลักษณะของประธานที่ทำกับกริยา ว่าในส่วนของประธานนั้นกระทำกริยาเอง ที่เรียกว่า Active Voice หรือประธานถูกกระทำที่เรียกว่า Passive Voice เรื่องนี้ออกข้อสอบบ่อยมากๆเลยนะคะ ปีเว้นปีในส่วนกพภาคกแล้วก็ในการเขียนเนี่ยจะเจอเรื่องของการใช้งานบ่อยมาก รวมไปถึงการแปลด้วย ส่วนของสิ่งที่จะทดสอบในเรื่องของ Active Voice Passive Voice เนี่ยหนึ่งก็คือเรื่องของการทดสอบ grammar นะคะสองก็คือการทดสอบ reading ก็คือเราอ่านเข้าใจความหมายของมันไหม ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ active passive voice เนี่ย มันมีข้อดีในการเอาไปใช้ในการแปลภาษาอังกฤษได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ ว่าประธานมันกระทำเองหรือถูกกระทำ ฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องดูเป็นพิเศษนะคะ Active voice หมายความว่ายังไง อันนี้เป็นอันแรกเลย เป็นรูปพื้นฐานของส่วนของการอธิบายลักษณะของประธานกับกิริยาโดยทั่วไปเลยว่าประธานนั้นมักจะทำกิริยาเอง เราเรียกว่า active voice Active voice หรือ active sentence หมายถึงประธานเนี่ยทำกิริยาเองนะคะ มีทั้งรูปปฏิเสธแล้วก็รูปบอกเล่านะคะ นั่นก็คือประธานนะคะ subject แล้วก็ตามด้วยกริยาคือ verb ที่ต้องมีการผันไปตามประธานนะคะ แล้วก็ผันไปตามกาลด้วยนะคะ สิ่งที่จะมากำหนดให้ตัวของกริยาเปลี่ยนรูปเนี่ยหลักๆก็คือในส่วนของประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ แล้วก็ในส่วนของ tense หรือกาลด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีตัวอย่างง่ายๆ ให้เราได้สังเกตนะคะสำหรับ active voice เช่น she cleans her room every day หล่อนทำความสะอาดห้องของหล่อนทุกๆวัน she เป็นประธานนะคะ cleans เนี่ยทำความสะอาด หล่อนคือประธานทำความสะอาดเอง ดังนั้นรูปของมันก็เป็นแค่ subject บวก verb ในส่วนของ cleans เนี่ยทำไมต้องเติม s แน่นอนว่าประธานเป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ สาม ดังนั้นกริยาแท้ต้องเติม s นั่นเอง นี่คือ active voice ต่อไปค่ะ passive voice passive voice ก็คือ passive sentence คือประธานนั้นถูกกระทำกิริยา เอาง่ายๆ คือกรรมมันกลายมาเป็นประธานนั่นเอง ในส่วนนี้นะคะ ประธานจะกลายเป็นสิ่งที่ได้รับผลร้ายหรือผลดีก็แล้วแต่ แต่เป็นสิ่งที่จะได้รับผล ดังนั้นมันก็เลยกลายเป็นประธานมันถูกกระทำนะคะ เพราะกรรมมันกลายมาเป็นประธาน ในส่วนของโครงสร้างก็จะเป็น subject คือประธานตามด้วย verb to be และตามด้วย verb ช่องที่ สาม verb ช่องที่ สาม ตัวนี้ภาษาอังกฤษเรียกว่า past participle นะคะ ก็มีทั้งรูปที่เติม ed หรือว่าเป็น verb ช่องที่ สาม แล้วแต่กรณีนะคะ ช่องที่ สาม ก็คือมันเปลี่ยนรูปไปเติม ed ก็เป็นช่องที่ สาม เหมือนกันสำหรับปกติกิริยานะคะ ส่วนนี้ให้กลับไปดูในคู่มือในเรื่องของกิริยา สาม ช่องด้วยนะคะสำหรับในส่วนของสิ่งที่ชอบออกข้อสอบก็คือการผัน verb to be ไปตามประธานกับกาลนะคะ ในส่วนนี้จะมีในเรื่องนี้สรุปให้ด้วยว่าจะผันยังไงในแต่ละ tense สิบสอง tense นะคะ และในส่วนของกลุ่มเราก็มีด้วยนะคะสำหรับโครงสร้างง่ายๆ เป็นโครงสร้างเดิมเมื่อกี้ก็คือกรณีที่ห้องเมื่อกี้เนี่ยหล่อนทำความสะอาดห้อง แต่คราวนี้เนี่ยต้องการจะนำเอาส่วนของกรรมมาเป็นประธานบ้างและก็จะกลายเป็น the room is cleaned by her every day ห้องนี้ถูกทำความสะอาดโดยหล่อนทุกๆวัน จะสังเกตได้ว่าห้องเนี่ยเป็นประธานนะคะ ถูกทำความสะอาดเพราะว่าห้องมันทำความสะอาดตัวเองไม่ได้ จึงต้องใช้ is cleaned is เป็น verb to be ที่ต้องสอดคล้องกับประธานที่เป็นคำนามเอกพจน์ และตามด้วย verb ช่องที่ สาม และมักจะมีคำตัวของบุพบท by มาบอกว่าทำโดยใครหรือจากใคร อันนี้ก็คือโครงสร้าง ดังนั้นตัวของ room เนี่ยมันเป็นกรรมที่กลายมาเป็นประธานที่ถูกกระทำ ดังนั้นโครงสร้างมันก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงโดยการใช้ verb to be มาเป็นกริยาช่วยบอกว่าถูกกระทำนั่นเองกลายเป็น the room is cleaned by her every day ห้องนี้ถูกความความสะอาดโดยหล่อนทุกๆวันนะคะ ต่อไปค่ะ นี่คือโครงสร้างโดยสรุปของ active passive voice ทั้งหมดที่จับคู่ตามกาลนะคะ อยู่ในคู่มือหน้า สองร้อยสิบ แล้วก็ไปจนถึงหน้า สองร้อยสิบสอง นะคะ ซึ่งส่วนนี้ออกข้อสอบบ่อยมาก เป็นตารางที่ต้องท่องได้เลยนะคะสำหรับเรื่องของเวลารูป active passive voice มันเป็นยังไง และอย่าลืมนะคะ มันมีรูปปฏิเสธด้วยนะคะ ทั้งตัวของประธานกระทำเองกับประธานถูกกระทำมันก็มีรูปปฏิเสธของมันด้วย ซึ่งรูปปฏิเสธของมันก็แค่เอา verb ช่วยเนี่ยมาทำในรูปปฏิเสธแค่นั้น ถ้าในส่วนของกรณีที่ประโยคบอกเล่าเนี่ยมันไม่ได้มี verb ช่วย ก็ต้องใช้ verb to do มาเป็นส่วนของกริยาช่วยในการปฏิเสธ โดยที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลานะคะ นี่ก็จะเป็นข้อสังเกตให้ลองกลับไปดูในส่วนของ helping verb หรือว่ากริยาช่วยสำหรับในส่วนของ active voice passive voice ที่อยู่ตามตารางนี้อยากให้ทุกคนลองดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น present simple tense ในส่วนของการพูดถึงปัจจุบันกาลที่บอกอะไรง่ายๆ ถ้าเป็นโครงสร้างก็จะเป็นประธานบวกกริยาช่องที่ หนึ่ง เป็น he plays the guitar เขาเล่นกีตาร์นะคะ แต่ถ้าเป็นรูปของ passive voice แน่นอนค่ะ ตัวของส่วนของกริยาช่องที่ หนึ่ง ก็ต้องมีการใช้กริยาช่วยมาช่วย นั่นคือส่วนของการใช้ verb to be มาช่วยเพื่อบอกว่าถูกกระทำ ส่วนของโครงสร้างของ passive voice ใน present simple tense จึงเป็นประธานตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย verb ช่องที่ สาม กลายเป็น the guitar is played by him กีตาร์ถูกเล่นโดยเขา จะสังเกตได้ว่ากีตาร์เนี่ยเป็น subject นะคะอ่ะกีตาร์เป็น subject นะคะ เป็นประธาน ส่วนของ is เนี่ยบอกเวลาว่าเป็น present เห็นไหมคะ play เนี่ย verb ช่องที่ สาม บอกว่าถูกกระทำ ถูกกระทำตอนไหน ปัจจุบัน แล้วประธานเนี่ยมี หนึ่ง หรือ สอง คำตอบคือมีหนึ่ง guitar มีหนึ่งกีตาร์นะคะ ฉะนั้นก็จึงเป็น the guitar is played by him แปลว่ากีตาร์ถูกเล่นโดยเขานั่นเองนะคะ นี่คือโครงสร้างรูปแบบที่ หนึ่ง ของ tense ต่อไปค่ะจะเป็น present continuous tense โครงสร้าง continuous ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือประธานตามด้วย is am are แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing นะคะ ถ้าเป็นโครงสร้าง active voice ก็ทั่วไปเลย ประธานตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย verb เติม ing เช่น he is playing the guitar เขากำลังเล่นกีตาร์นะคะ จะสังเกตได้ว่า he เนี่ยนะคะเป็นสรรพนามเอกพจน์บุรุษที่ สาม ฉะนั้นตัวของ verb to be จึงต้องสอดคล้องกับประธานด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของ continuous โดยทั่วไป แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing แบบนี้นะคะ แล้วรูปถูกกระทำของมันก็แค่เอาส่วนที่เป็น verb เติม ing เนี่ยให้เป็น verb to be นะคะ ตัวนี้ยังคงเป็น continuous อยู่นะคะต้องคงที่เป็นกริยาช่วยที่บอก continuous อยู่ก็คือ ประธานตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย being ก็คือ verb เติม ing แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ที่บอกว่าถูกกระทำ ประธานตามด้วย is am หรือ are ตามด้วย being ตามด้วย verb ช่องที่ สาม กลายเป็น the guitar is being played by him กีตาร์กำลังถูกเล่นโดยเขา เห็นไหมคะ นี่คือตัวอย่างของการใช้งานยังคงรูปของ tense อยู่นะคะ ก็ยังมี verb ช่องที่ สาม มาบอกในส่วนของว่าเป็นการถูกกระทำด้วย ต่อไปค่ะ รูปของ present perfect กันบ้าง present perfect โครงสร้างของส่วนของ active voice ก็จะเป็นประธานตามด้วย has หรือ have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม กลายเป็น he has played the guitar เขาได้เล่นกีตาร์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน นี่คือการบอกในส่วนของ present perfect ในขณะที่ถ้าเป็นรูปของ passive voice นะคะ ในส่วนของ present perfect ก็จะเป็นประธาน ตามด้วย has หรือ have ตามด้วย been แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม บอกว่าถูกกระทำนั่นเองนะคะ จึงกลายเป็น the guitar has been played by him กีตาร์ได้ถูกเล่นโดยเขาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน จะสังเกตนะคะ การถูกกระทำเนี่ยอาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ present perfect continuous ก็จะเป็นถ้าเป็นโครงสร้าง active voice ก็จะเป็นประธาน ตามด้วย has หรือ have ตามด้วย been ตามด้วย verb เติม ing ก็จะเป็น he has been playing the guitar เขาได้เล่นกีตาร์ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเน้นว่ายังไม่หยุดยั้งเลย ยังไม่หยุดเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของ present perfect continuous ถ้าเป็นรูป passive ล่ะคะ passive voice ของ present perfect continuous ก็จะเปลี่ยนโครงสร้างนิดนึงเป็นประธานตามด้วย has หรือ have ตามด้วย been เห็นไหมคะ ตัวที่มันเปลี่ยนไปเพิ่มขึ้นมาเป็น been ตามด้วย being เห็นไหมคะ แล้วก็ตามด้วย verb เติม ing แบบนี้ กลายเป็น the guitar has been being played by him กีตาร์ได้ถูกเล่นโดยเขาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน เน้นว่ายังไม่หยุดเลยนะคะ นี่ก็เป็นรูปของ present tense ต่อไปก็จะเป็นรูปของ past tense บ้างนะคะ สี่รูปแบบเหมือนเดิม กรณีของ active voice ของ past simple tense ก็จะเป็นประธานตามด้วยกริยาช่องที่ สอง นะคะ ตัวอย่างเช่น he played the guitar yesterday เห็นไหมคะ มีคำกำหนดเวลามาให้ด้วยว่าผ่านมาแล้ว เขาได้เล่นกีตาร์เมื่อวานนี้ ส่วนรูป passive voice ของ past simple tense ก็จะเป็นประธานตามด้วย was หรือ were ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างเช่น the guitar was played by him กีตาร์ได้ถูกเล่นโดยเขาเมื่อวานนี้นะคะเติม yesterday ลงไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น ให้สอดคล้องกับตัวอย่างมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ นี่คือตัวอย่างของการใช้ past simple นะคะสำหรับ active passive voice ต่อไป past continuous สำหรับ active voice ก็จะเป็นประธานตามด้วย was หรือ were ตามด้วย verb เติม ing ตัวอย่างเช่น he was playing the guitar yesterday เขาได้กำลังเล่นกีตาร์เมื่อวานนี้ เห็นไหมคะ แล้วรูป passive voice ล่ะ passive voice ของ past continuous ก็จะเป็นประธานตามด้วย was หรือ were ตามด้วย being แล้วตามด้วย verb ช่องที่ สาม เช่น the guitar was being played by him yesterday กีตาร์ได้กำลังถูกเล่นโดยเขาเมื่อวานนี้ เพิ่มคำว่า yesterday ลงไป เพื่อให้มีความชัดเจนขึ้นว่าเล่นเมื่อวานนี้ past perfect ก็เช่นเดียวกัน โครงสร้างก็ยังเป็นโครงสร้าง tense ที่เราเรียนกันมา ถ้าเป็น active voice ก็จะเป็นประธานตามด้วย had ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เช่น he had he had played the guitar เขาได้เล่นกีตาร์อ่ะและถ้าเป็นรูปของ passive voice ล่ะ ก็จะเป็นประธานตามด้วย had ตามด้วย been ตามด้วย verb ช่องที่ สาม กลายเป็น The guitar had been played by him กีตาร์ได้ถูกเล่นโดยเขา และ past perfect continuous ในส่วนนี้โครงสร้างก็จะเป็นประธานตามด้วย had ตามด้วย been ตามด้วย verb เติม ing สำหรับรูป active voice He had been playing guitar the guitar เขาได้เล่นกีตาร์เน้นว่าเล่นต่อเนื่องในอดีตนะคะที่จบลงนะคะแล้วนะคะแล้วก็ยังเล่นในต่อเนื่องในช่วงเวลาในอดีตนั้นนะคะและในส่วนต่อไป passive voice ของ past เอ่อ past perfect continuous ก็จะเป็นประธานตามด้วย had ตามด้วย been ตามด้วย being ตามด้วย verb ช่องที่ สาม กลายเป็น the guitar had been play, being played by him. The guitar had been being played by him. กีตาร์ได้ถูกเล่นโดยเขานะคะ ประธานตามด้วย had ตามด้วย been ตามด้วย being และตามด้วย verb ช่องที่ สาม นั่นเอง สุดท้ายค่ะ future บ้างนะคะ รูปของอนาคตในการใช้ active passive voice สังเกตนะคะ โครงสร้างทั่วไปของ tense เนี่ยก็จะเป็น active voice นะคะ ที่เราเรียนไปเนาะ รูปของ passive voice จะอยู่ด้านหลังที่เราจะต้องท่องจำให้แม่นเลยนะคะสำหรับ future simple ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย verb infinitive กริยาไม่ผัน ตัวอย่างเช่น he will play the guitar เขาจะเล่นกีตาร์นะคะ ถ้าเป็นรูป passive voice ของ future simple ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เช่น the guitar will be played by him กีตาร์จะถูกเล่นโดยเขา ต่อไป future continuous โครงสร้างของ active voice ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย be ตามด้วย verb เติม ing He will be playing the guitar เขาจะกำลังเล่นกีตาร์บอกถึงอนาคตว่าจะกำลังเล่น ส่วน passive voice ของ future continuous ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย be ตามด้วย being แล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่ สาม กลายเป็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะ The guitar will be being played by him กีตาร์จะกำลังถูกเล่นโดยเขา และในส่วนของ past perfect โครงสร้างของ active voice ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have ตามด้วย verb ช่องที่ สาม เช่น He will have played the guitar เขาจะได้เล่นกีตาร์ และ passive voice ของ past per เอ่อของ future perfect ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have ตามด้วย been ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างเช่น The guitar will have been played by him กีตาร์จะได้ถูกเล่นโดยเขา และในส่วนของโครงสร้างรูปแบบสุดท้ายคือ future perfect continuous รูปของ active voice ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have ตามด้วย been และตามด้วย verb เติม ing กลายเป็น he will have been playing the guitar เขาจะเล่นกีตาร์เน้นว่าเล่นแบบต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ส่วนโครงสร้าง passive voice ของ future perfect ก็จะเป็นประธานตามด้วย will หรือ shall ตามด้วย have ตามด้วย been ตามด้วย being และตามด้วย verb ช่องที่ สาม ตัวอย่างเช่น the guitar will have been play The guitar will have been being played by him. กีตาร์จะได้ถูกเล่นโดยเขาเน้นว่าต่อเนื่อง จะสังเกตนะคะว่าโครงสร้างนะคะ คือจะมีการเน้นการเปลี่ยนรูปกริยา ก็คือ verb to be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ตรงนี้จะต้องมีการแม่นในการผันนะคะ verb to be ว่า verb to be ในปัจจุบันรูปนี้ อดีตรูปนี้ อนาคตรูปนี้ ในส่วนของรูปแบบ tense ของ verb to be ก็จะต้องแม่นยำด้วยนะคะ ในส่วนนี้คือจำเป็นจะต้องแม่นทั้งการผัน verb to be และการผันกริยาช่องที่ สาม กริยาที่ใช้บอกเวลาตาม tense ของ passive voice หรือ verb to be เนี่ย ส่วนนี้จะต้องสังเกตด้วยว่าถ้ามันเป็น present tense จะต้องมีความสอดคล้องระหว่างประธานกับกริยาด้วยนะคะ ส่วนนี้จำเป็นมากๆเลยนะคะ ในการที่เราจะต้องแม่นนะคะอย่างข้อสอบกันบ้างให้เราเปิดไปที่หน้า
เป็นตัว
สองร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ สองร้อยสามสิบเอ็ด จะเป็นแบบฝึกหัดเราจะมาเฉลยละเอียดกันนะคะ ในข้อที่ หนึ่ง pointing with your foot be impolite in Thailand. A. Considers B. Considered to C. Considering to D. Is considered to ข้อนี้เป็นการทดสอบกริยานะคะ กริยาหายไป pointing with your foot คือการใช้นะใช้เท้าชี้ เป็นสิ่งที่ไม่สุภาพในประเทศไทยนะคะ ข้อนี้จะต้องเอาคำว่าพิจารณาเนี่ยมาใช้นะคะ กับกรณีของประธานตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นกรณีที่จะต้องเป็นการถูกกระทำ ฉะนั้นข้อนี้จึงต้องตอบข้อ A นะคะ pointing with your foot เป็น subject เอกพจน์เนื่องจากเป็นส่วนของ gerund หรือ verb เติม ing ฉะนั้นโครงสร้างนี้จะเป็นเอกพจน์เสมอ จึงเป็น is considered to การชี้ด้วยเท้าของคุณถูกพิจารณาว่าไม่สุภาพในประเทศไทย ส่วนของประธานคือ pointing เป็น gerund เป็นเอกพจน์ ฉะนั้น passive voice กริยาแท้ของ voice ตัวนี้นะคะ passive voice เนี่ยจึงเป็นส่วนของ verb to be ที่เป็นเอกพจน์ด้วยก็คือ is แล้วก็ตามด้วยนะคะ verb ช่องที่ สาม เห็นไหม verb to be เห็นไหมคะ verb ช่องที่ สาม คือ consider to มาคู่กับ to นะคะ consider ใช้กับ to นะคะ ข้อนี้จึงตอบข้อ D dog ค่ะ ต่อไปค่ะ เราลองมาทำข้อ สอง กันบ้างค่ะ ข้อ สอง ตอบอะไรดีคะ The fairy tales told orally called folktale. A are B is C B D being ข้อนี้จะสังเกตได้ว่ามันมีประธานคือ the fairy tales อ่ะหาประธานให้เจอก่อน ในข้อนี้เห็นทั้งคำว่า told เห็นทั้งคำว่า called คำสองคำนี้ไม่ใช่กริยาแท้นะคะ เป็นส่วนขยายเท่านั้นเอง ดังนั้นมันสิ่งที่มันหายไปคือกริยาแท้ค่ะ ต้องหาให้สอดคล้องกับคำว่า the fairy tales นะคะ แน่นอนค่ะ มี call ตรงนี้เนี่ยเป็น verb ช่องที่สามเนี่ยนะคะ เข้ามาบอกแล้วแหละว่ากริยาที่หายไปต้องเป็นกริยาช่วยที่บอกว่าถูกกระทำ ในส่วนนี้จึงหนีไม่พ้นนะคะ แน่นอนค่ะ tales เนี่ยเป็นพหูพจน์ ฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงต้องตอบข้อ A ค่ะ คือ are called นะคะ ในส่วนนี้จะแปลว่าอะไร The fairy tales told orally are called folktale เทพนิยายที่ถูกเล่าด้วยปากเปล่าถูกเรียกว่านิยายพื้นบ้านนะคะ ประธานเนี่ยค่ะคือ tales นะคะ ให้เติม s ลงไปด้วยนะคะ ในส่วนของคำว่า tales นะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับคำว่าคำนามพหูพจน์ ดังนั้นกริยาแท้ซึ่งเป็นส่วนที่ตัวเป็นตัวบอกว่าถูกกระทำของ voice เนี่ย passive voice เนี่ยก็ต้องสอดคล้องด้วย ก็คือกริยาก็ต้องเป็นรูปของพหูพจน์ด้วย จึงใช้ are called ในข้อนี้นั่นเองนะคะ ในกรณีนี้เนี่ย ถ้ากรณีที่จะใช้เป็นเอกพจน์ได้เหมือนกันนะคะ ก็จะต้องเป็นกรณีที่ tell อะค่ะ เป็นกรณีที่ไม่เติม s อันนี้จึงจะใช้เป็น is called folktale นะคะ ตรงนี้จึงจะสามารถใช้คำว่า is แล้วถูกได้นะคะ ข้อนี้นะคะ ส่วนของ the fairy tale told orally told orally เนี่ย เป็นส่วนที่ถ้าเราสังเกตอะมันจะมีคอมมาถูกไหมตรงเนี้ย คือมันเป็นส่วนขยายด้านหน้านะคะ ซึ่งถูกเล่าด้วยปากเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันมันไม่ใช่กริยาแท้ กริยาแท้เนี่ยจะอยู่หลังคำว่า orally ตรงเนี้ย หลังคอมมาตรงเนี้ย อันนี้คือความยากของภาษาอังกฤษที่มันจะมีคอมมาอะไรมาขยาย ซึ่งทำให้เราต้องเข้าใจโครงสร้างนี้ ดังนั้นถ้าใช้ is ได้ก็ต่อเมื่อ tell เนี่ยไม่เติม s นะคะ จึงใช้ is แต่กรณีของโจทย์ข้อนี้จะสังเกตได้ว่า tell เติม s มันเป็นพหูพจน์นะ จึงใช้ are ต่อไปค่ะ ในส่วนของข้อ สาม บ้าง สำหรับข้อ สาม นะคะ ถามว่า do not bring any of your own bowling shoes this at the bowling charity game. A provides B is providing อ่า B is providing C has provided D will be provided ข้อนี้ตอบอะไรดีคะ กริยาหายไป จะทำเองหรือถูกทำดีในข้อนี้ ข้อนี้ตอบข้อ D dog นะคะอ่าเรามาดูหน่อยว่าทำไมถึงตอบ D dog แปลว่าไม่ต้องนำรองเท้าโบลิ่งมาเอง สิ่งนี้ถูกจัดเตรียมให้ ที่การเล่นโบว์ลิ่งการกุศล เพราะว่ามันถูกจัดเตรียมไว้แล้ว จัดให้มีแล้วนะคะ This มันไม่ได้จัดเอง มันถูกจัดให้มี ฉะนั้นเมื่อถูกจัดให้มีจึงต้องเป็น will be provided คำนี้นั่นเองค่ะ อันนี้ต้องอ่านให้ได้ความนะคะว่าถูกถูกจัดให้มีนะคะไม่ได้ทำเอง ดังนั้นรองเท้าถูกจัดเตรียม ถ้าเป็นส่วนของ future ก็จะเป็น will be ตามด้วย verb ช่องที่ สาม ซึ่ง passive voice ก็มีแค่ข้อเดียวคือข้อ D dog นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ สี่ บ้าง Someone my notebook แปลว่า ใครบางคนทำอะไร A steal B be stealing C is stolen D stole ตอบข้อไหนดีคะสำหรับกรณีนี้ ใครบางคนขโมย ขโมยของ ขโมยเองใช่ไหมคะ My notebook ข้อนี้จึงเป็น active voice นะคะคำตอบคือข้อ D dog นั่นเองนะคะ นั่นคือใครบางคนขโมยโน้ตบุ๊กของฉันไป ในข้อนี้เป็น active voice เพราะว่าการขโมยอ่ะคือการขโมยด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้มีใครขโมยให้ ฉะนั้นเนี่ยรูปของ active voice ก็แน่นอนค่ะ ประธานตามด้วย verb ช่องที่ สอง steal stole นะคะ ในส่วนนี้ทำไมไม่เลือกข้อ A เพราะว่า someone เนี่ยเป็น subject เอกพจน์ไงคะ เป็นสรรพนามไม่เจาะจง มันจะต้องเป็นเอกพจน์ มันจะต้องเป็น steal เสริมเติม s ซึ่งในข้อนี้ steal ไม่เติม s ข้อใกล้เคียงที่สุดจึงเป็น stole เป็น verb ช่องที่ สอง ที่ใช้ได้กับประธานทุกชนิดในโลกนี้ ฉะนั้นจึงเป็น stole นะคะ ในส่วนนี้ ตัวเลือกที่ตัดได้เลยก็เหมือนที่บอกอะ steal มันไม่เติม s someone มันเป็นเอกพจน์ ฉะนั้นตัดทิ้งได้เลยนะคะ be stealing เนี่ยเป็นตัวของกริยาที่ไม่สมบูรณ์อะมันขาดกริยาแท้ตัดทิ้ง is stolen แปลว่าถูกกระทำรูปนี้ไม่ใช่ passive voice ตัดทิ้งจึงต้องตอบข้อ D dog นั่นเอง อันนี้จะมีคำถามเยอะหน่อยนะคะสำหรับ active passive voice จะมี เจ็ด ข้อ เราไปดูข้อต่อไป ข้อที่ ห้า กันบ้างนะคะสำหรับข้อที่ ห้า ค่ะ I enjoy stories that are dot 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 in the distant future. A set B set C setting D being setting ข้อนี้นะคะมันมีกริยามาให้แล้ว คือมันมี verb to be มาให้แล้วอะค่ะ เราต้องหาส่วนที่เข้ามาเติมเต็มนะคะ ในส่วนนี้ต้องแปลให้ได้ว่าฉันสนุกกับเรื่องราวซึ่งจุดๆ in the distant future อะไรที่มันใช้คู่กับตัวของ verb to be ได้บ้าง หนึ่ง ก็คือ verb เติม ing สอง คือ verb ช่องที่ สาม ในกรณีนี้คือถูกนะคะ ต้องใช้เป็นกรณีที่ถูกกระทำจึงตอบข้อ B boy set set เนี่ยมีความพิเศษคือช่องที่ หนึ่ง มันก็เขียน set ค่ะ ช่องที่ สอง มันก็เขียน set ช่องที่ สาม มันก็เขียน set ฉะนั้นอันเนี้ยมันจะยากถ้าเราเจอข้อสอบแบบเนี้ยที่ตัวของกริยา สาม ช่องมันเหมือนกันทั้ง สาม รูปนะคะ ดังนั้นมันจึงหมายความว่าฉันมี ฉันสนุกนะคะกับเรื่องราวที่ถูกกำหนดในอนาคตอันไกลโพ้นนะคะ อันนี้ตัดคำว่ามีออกฉันสนุกนะคะกับเรื่องราวที่ถูกกำหนดนะคะ set ก็เป็น are set นะคะ อันนี้จึงใช้ passive voice นะคะ เป็น are set set ตัวนี้เป็น verb ช่อง สาม นี่คือความพิเศษของมันนะคะ จริงๆ แล้วข้อที่ตัดทิ้งได้เลยคือ set นะคะ เพราะว่ามันมีกริยาแท้อยู่แล้วคือ are ที่บอกตัวของความสอดคล้องระหว่างประธานกริยาแล้วก็บอกความเป็นกริยาแท้ มันจะต้องหาส่วนที่มาเติมเต็มก็คืออาจจะเป็น verb ช่องที่ สาม หรือ verb ตัว ing แต่ข้อนี้มันใช้ setting ไม่ได้ เพราะมันถูกกระทำนั่นเอง ต่อไปค่ะข้อ หก ตอบอะไรดีคะอ่ะ The meeting due to COVID nineteen pandemic แปลว่าการประชุมเนื่องจากว่ามีโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ มันทำไมคะ การประชุมมันมันยกเลิกเองได้ไหมคะ มันต้องถูกยกเลิก ในข้อนี้ต้องหาถูกยกเลิกนะคะ ซึ่งในข้อนี้ประธานเป็นเอกพจน์นะคะ อ่ะ มีแน่นอนเอกพจน์มี สอง ตัว คือข้อ C กับข้อ D แต่เราต้องหาถูกยกเลิก คำตอบคือข้อ C was cancelled นะคะ ในข้อนี้แปลว่าการประชุมถูกยกเลิกเนื่องจากโรคระบาดในโควิด สิบเก้า ส่วนนี้ต้องหากริยาแท้ให้เจอ verb แท้ก็คือ was cancelled ถูกยกเลิกนั่นเอง passive voice ของมันก็คือ was ตามด้วย verb ช่องที่ สาม cancelled เป็น verb ช่องที่ สาม ว่าถูกยกเลิก ต่อไปค่ะข้อสุดท้ายของ part นี้เนี่ยก็คือส่วนของข้อ เจ็ด The earthquake the earthquake the whole building กิริยาทุกข้อเนี่ยเป็นกิริยาหมดเลย destroy แปลว่าทำลายนะคะ ดังนั้นส่วนไหนที่จะเอามาสอดคล้องกับประธานเอกพจน์ได้บ้าง earthquake มันทำลาย มันทำลายเองหรือมันถูกทำลาย คำตอบคือมันทำลายเอง ทำลายตึกทั้งตึกเลย ข้อไหนไม่ใช่กิริยาแท้ตัดทิ้ง ข้อ A ตัดทิ้งเพราะ destroying อ่ะเป็น present participle ไม่ใช่กิริยาแท้ จึงเหลือข้อ B C แล้วก็ D ข้อไหนไม่ใช่ passive voice ข้อนั้นคือข้อที่ถูก คำตอบคือข้อ B boy นั่นเอง destroy ในข้อนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าตัวของ earthquake เนี่ยมันทำลายตึกมันไม่ได้ถูกทำลายนะคะ แผ่นดินไหวนะคะ earthquake แปลว่าแผ่นดินไหว ได้ทำลายตึกทั้งตึก ฉะนั้นจึงต้องใช้เป็น destroyed เป็นอดีตนั่นเองใช้ได้กับประธานทุกชนิดนะคะ จบค่ะสำหรับเรื่องของ active passive voice ค่ะ